นั่งเล่าเรื่อง สวัสดีครับ ทุกท่าน วันนี้อยู่กับรายการนั่งเล่าเรื่องนะครับ และวันนี้เราจะมาพูดถึง Big Charlie จากคลิปวิดีโอก่อนๆหน้านี้ ผมเคยได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Big Charlie ไว้แล้วนะครับ และผมก็ได้บอกทุกท่านไว้ว่า ผมจะติดตามเกาะติด Big Charlie เวลามีอะไรอัปเดต ผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ได้มีชายคนหนึ่งนั้น ได้ถ่ายคลิปสิ่งมีชีวิตคล้ายกับ Big Charlie กำลังเดินอยู่ครับ ผมเลยจะมานำทุกท่านไปดูกัน ก่อนที่เราจะไปดูคลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามและกดไลค์ให้นั่งเล่าเรื่อง ก็สามารถกดได้ตอนนี้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปดูกันเลยครับ คลิปวิดีโอดังกล่าวนะครับ ถูกปล่อยออกมาได้ไม่นาน และก็ถูกลบหายไป ดีนะครับที่ผมนั้นได้ดาวน์โหลดไว้ทัน เลยนำมาเผยแพร่ต่อนะครับ ในคลิปวิดีโอนั้นมีตัวประหลาดลักษณะคล้ายๆกับบิ๊กชาลี มีลำตัวขนาดใหญ่มากนะครับ ใหญ่กว่าที่มันรายงานมาในของ SCP อีกนะครับ ลักษณะของมันนั้นนะครับ เหมือนกำลังเดินไปที่ไหนสักที่หนึ่ง ในคลิปวิดีโอนั้นได้ถ่ายไว้เป็นเวลาประมาณ 1 นาที 30 วินะครับ โดยประมาณ ก็ถ้าท่านผู้ชมดูแล้วรู้สึกว่ามันเป็นการตัดต่อ หรือว่าอะไรยังไง ก็คอมเมนต์บอกผมนะฮะ และก็เป็นคลิปวิดีโอแรกเลยที่มีการปล่อยออกมาเกี่ยวกับการบันทึกว่าเจอบิ๊กชาลีนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ถ้ามันเป็นการตัดต่อหรืออะไร ถ้าใครมีข้อมูลทางตรงนี้ ก็คอมเมนต์บอกผมได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนะครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ หากชอบใจก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดติดตามนะครับ หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยไว้มาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้นั่งเล่าเรื่องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ